วันนี้เราจะไปเปลี่ยนยาง หน้าหนาวให้เป็นยางหน้าร้อนนะ โกดี้ไปด้วยไม่ได้เพราะเสียงมันดังมาก แต่ว่าตอนบ่ายเดี๋ยวพาไปเที่ยวนะ โอเคไหม โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะไปเปลี่ยน ยาง จากยาง ฤดูหนาวเป็นยางฤดูร้อนนะคะ อันนี้เป็นยางฤดูร้อนของเรา แต่เดี๋ยวเรามาดูยางฤดูหนาวค่ะว่า มัน เป็นยังไง ยางฤดูหนาวมันก็จะมี เป็น เหมือนตะปูนะคะ อันนี้ แล้วก็ วันนี้ก็ไปเปลี่ยนก็จะมีค่าเปลี่ยนยางประมาณ 399 เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าคิว จะยาว หรือเปล่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอเปลี่ยนยางล้อเป็นยางหน้าร้อนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูใกล้ๆค่ะว่า ยางหน้าหนาวจริงๆมันเป็นยังไง นี่ก็ แพ็คใส่หลังรถ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ หวังเอาไว้ว่า ไม่มีคิวก่อนหน้าเรานะคะ เราจะได้เสร็จก่อน ไปก่อน ไม่รอคิวนาน มีรถเขาจอดรออยู่นะคะ 1 คัน แต่ก็ไม่รู้ว่าเขารอคิวหรือเปล่า แต่เดี๋ยวเราถามเขาก็ได้ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น ที่ที่ เปลี่ยนยาง วันนี้เปิด 9 โมง ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้ลำดับที่1นะคะ ในการมาต่อคิววันนี้ถือว่าโชคดีประสบความสำเร็จค่ะ ไม่เคยได้คิวที่1เลยนะคะ มีครั้งนี้เป็นครั้งแรก เดี๋ยว กลับบ้านกันค่ะ ให้ดูใกล้ๆยาง หน้าหนาวนะคะ เขาจะมีตะปูแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีทุกเส้น 4 เส้น ตอนนี้เราก็เอา <coughs> ยางหน้าหนาว มาเก็บไว้ในโรงจอดรถเรียบร้อย แล้วเจอกันใหม่ นะจ๊ะยางหน้าหนาวตอน เดือนพฤศจิกายน แต่ถ้าเกิดมีหิมะตกเร็วไปกว่านั้น เราก็รีบเปลี่ยนก่อนหน้านั้นก็ได้ค่ะ เหมือนคราวนี้ที่เรา เปลี่ยนยางกลับคืนสู่สภาพยางหน้าร้อนช้ากว่าปกตินะคะ